เจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์กรุงเทพมหานครโดนสิงโตขย้ำภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถถ่ายเอาไว้ได้ค่ะไม่มีใครกล้าลงไปช่วยเลยนะคะเพราะว่ามันดุร้ายมากๆค่ะสิงโตนี่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเลยนะคะน่าเกรงขามมากๆค่ะแล้วพฤติกรรมของมันดูสิคะมันหืมขย้ำสิ่งที่ทำได้ค่ะนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์นะคะพยายามจะบีบแตรค่ะแล้วก็ส่งสัญญาณให้คนเข้ามาช่วยเหลือสำหรับเจ้าหน้าที่ที่โดนขย้ำอยู่ตรงนี้นะคะชื่อว่าคุณลุงเจียมตังคะรัศมีค่ะลุงอายุห้าสิบแปดปีแล้วนะคะต้นสายปลายเหตุเห็นว่าลุงแกทำของตกค่ะแล้วก็ไปเก็บในขณะที่สิงโตมันย่องมาด้านหลังแล้วมันก็ขย้ำซะแบบนี้นะคะโดยปกติแล้วค่ะกฎของที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ดูแลหรือว่านักท่องเที่ยวห้ามลงจากรถเลยนะคะอันนี้ถือได้ว่าเป็นกฎเหล็กค่ะแต่ตามข่าวบอกว่าลุงแกทำของตกพอแกลงเข้าไปเท่านั้นแหละมันไม่สนเลยค่ะมันเข้ามาขย้ำซะตอนแรกลุงยังไม่เสียชีวิตนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแต่สุดท้ายลุงก็เสียชีวิตค่ะสำหรับสวนสัตว์แห่งนี้นะคะเปิดมานานแล้วค่ะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีด้วยกันและไม่เคยเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นเลยนะคะที่ผ่านมามีการแจ้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการที่จะดูแลสัตว์แต่ละชนิดสัตว์แต่ละประเภทค่ะโดยเฉพาะสิงโตที่นี่จะมีอยู่ประมาณสามสิบสองตัวด้วยกันแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับลุงเจียมแบบนี้ก็เลยทำให้หลายคนคิดว่ามันหิวไหมมีตั้งสามสิบสองตัวการดูแลหรือว่าความเข้มงวดความปลอดภัยต่างๆเพียงพอแล้วหรือไม่กับคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นค่ะ
ชอบคลิปนี้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยค่ะ